สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่านะครับเนาะ วันนี้ผมจะมาเว้าเรื่องดินนะครับเนาะ ดินที่เราจะเพาะชำนี่ครับ เป็นดินเพาะชำซื้อมาจากตามท้องตลาดเนาะครับเนาะ ความเปียกความชุ่มซุ่มเนาะขนาดใด เหมาะที่จะเอาไป ชำต้นไม้นะครับเนาะ ชำต้นไม้หรือชำกิ่ง ต้นไม้ต่างๆ อย่างเช่นเป็นพริก นะครับเนาะ เป็นพริกหรือเป็นไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับนะครับเนาะเราต้องการที่เอาไปชำนะครับเนาะ หรือจะเป็นพวกเป็นยอดมะลินะครับเนาะที่สามารถชำด้วยดินเพาะชำได้นะครับเนาะ ผู้ที่อยากชำนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะให้ความชื้นนะครับเนาะ ความชื้นความเปียกของดินเนี่ยเอาขนาดใดนะครับเนาะนี่ครับ นี่เป็นดินเพาะชำนะครับเนาะ ความ ชุ่มนะครับเนาะ นี่ครับ กำแล้วให้ มีความ เปียกนะครับเนาะมีน้ำออกมาประมาณแถวบริเวณ ง่ามมือนี่ครับ นี่ครับ กำแน่นๆนะครับเนาะ จะประมาณนี้ครับ อย่าให้แฉะเกินไปนะครับเนาะเพราะว่าถ้าแฉะเกินไปนี่ครับ ยอดต้นไม้หรือยอดดอกไม้ที่เราชำนี่ครับมันจะเน่านะครับเนาะ นี่ครับ จะออกประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ แถวแถวง่ามมือนี่ครับ กำแน่นๆนะครับเนาะให้ซึมออกประมาณนี้ครับ แต่อย่าให้แฉะเกินไปนะครับเนาะถ้าแฉะเกินไปนี่ครับ เวลาเราไปชำนี่ครับ ยอด ดอกไม้หรือต้นไม้ที่เราชำนี่ครับมันจะเน่านะครับเนาะ มันจะบ่ออกรากนะครับเนาะ อยากให้ออกเร็วก็ น้ำยาเร่งรากนะครับเนาะ อย่างเช่นจะเป็นการชำพวกต้นไม้ต่างๆนะครับเนาะ ความชุ่มเท่าใดนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับ อย่าให้มันแฉะเกินไปนะครับเนาะ ถ้ามันแฉะเกินไปนะครับเนาะมันก็จะ เน่าได้เพราะว่า เวลาเราไปชำนะครับเนาะ ชำแล้วเราเอาถุงครอบนี่ครับมันจะมีความอ้าวนะครับเนาะ ความอ้าวอยู่ในถุงแล้วก็มีเหงื่อของน้ำนี่ครับของความอ้าวนี่ครับ มันก็จะมีความชุ่มในตัวนะครับเนาะ เฮ็ดให้รากต้นไม้หรือ พวกพริกที่เราชำนะครับเนาะต่างๆหรือต้นไม้ดอกไม้ที่เราชำต่างๆครับมันจะออกรากเร็วนะครับเนาะ ตัดแล้วก็ชำนะครับเนาะจะเป็นใส่แก้วใส่ถาดใส่หยังก็ช่างนะครับเนาะ แล้วก็เอาถุงครอบไว้ครับ ได้ประมาณสัก2หรือ3มื้อครับ มันจะมีไอน้ำครับเนาะติดอยู่บริเวณถุงหรือบริเวณแก้วที่เราครอบ ต้นไม้หรือยอดต้นไม้ที่เราชำนะครับเนาะนี่ครับ ก็การชำก็บ่ยากเนาะครับเนาะถ้าจะใส่น้ำยาเร่งรากก็ต้องแช่ น้ำยาเร่งรากไปจัก5นาทีหรือ10นาทีเนาะครับเนาะอาจจะเป็นชำพวก ต้นไม้ประดับต่างๆเนาะครับเนาะที่สามารถชำได้ครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะความชุ่มของดินเนาะครับเนาะ นี่ครับดินเป็นดินเพาะชำเนาะครับเนาะ อย่าให้แฉะเกินไปเนาะครับเนาะกำแน่นๆให้ออกประมาณง่ามมือนี่เนาะครับเนาะ มันจะ ซอยให้ติดเร็วเนาะครับเนาะ ถ้ามันแฉะเกินไปเนาะครับเนาะเวลาเราชำไปแล้วมันก็จะเน่าครับเพราะว่าในถุงนี่มันมีความอ้าวเนาะครับเนาะเวลาเราถุงมาครอบแล้วครับ อาจจะเฮ็ดให้ยอดต้นไม้ที่เราชำนี่ครับ เน่าได้เนาะครับเนาะ อย่าให้เปียกเกินไปเนาะครับเนาะถ้าจะแห้งเกินไปก็บ่ดีครับต้องมีความชุ่มครับ ต้องกดให้แน่นเนาะครับเนาะเวลาเสียบยอดต้นไม้ลงไปในแก้วหรือในถาดในอันนี้เราแล้วกดให้แน่นๆครับ เพื่อว่า มันจะได้ออกรากดีเนาะครับเนาะนี่ครับ กำแน่นๆแล้วบ่แตกเนาะครับเนาะ จะติดดีครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ แต่ถ้ากำแล้ว ปล่อยนี่ครับปล่อยมันถ้ามันแตกจั่งซี้นี่ จะแห้งเกินไปเนาะครับเนาะ ถ้ากำแล้วปล่อยเป็นก้อนแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ครับแล้วก็อย่าให้แฉะเกินไปเนาะครับเนาะ น้ำจะออกประมาณบริเวณง่ามมือเนาะครับเนาะ นี่ครับจะออกประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับนี่คือบ่แฉะเกินไปเนาะครับเนาะแล้วก็ ไม่เปียกเกินไปจะพอดีครับ แล้วก็ติดเร็วเนาะครับเนาะ ต้นไม้ยอดต้นไม้ที่เราชำเนาะครับเนาะ จะเป็นยอดเป็นกิ่งต่างๆที่เราชำครับจะติดเร็วเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ